สวัสดีคุณผู้ชมครับ พัดตกกับวันบันเทิงมาแล้วครับ พูดถึงพระเอกจากเรื่องคู่พระคู่นางกันหน่อยดีกว่า หนุ่มตงตง กฤษกรของเรา เชื่อไหมตอนเนี้ยเขาไม่มีแฟนคลับแล้วนะ เพราะว่าต้องใช้คำว่าแม่ยกแทนฮะ คือไม่รู้ว่าไปโชว์ฝีมือการร้องการรำลิเกในละครเรื่องนี้หรือเปล่านะ กลายเป็นว่าตอนนี้เวลาไปออกอีเวนต์ฮะ แฟนๆหรือว่าแม่ยกเนี่ยไม่ได้ให้ของทั่วๆไปแล้วนะ ให้มาเป็นพวงมาลัยเงินแบบฉ่ำๆเลยครับ
โอ้โหเตรียมมาให้ที่หน้าเวทีเลยอะไรเงี้ยด้วยแบบจำนวนมาลัยที่มันเยอะมากๆอะไรเงี้ยคือเราเห็นเราก็ชื่นใจอ่ะนั่นคือสิ่งหนึ่งที่เป็นกำลังใจให้เราเนี่ยครับไม่ใช่แค่พวงมาลัยอาจจะเป็นแบบ มีอาหารมาให้มีขนมมาให้เราเห็นแล้วเราก็เป็นเป็นสิ่งที่เราปลาบปลื้มใจแล้วก็อยากขอบคุณเขามากๆเลย
Entertain Mouse
ขอเมาส์หน่อยนะ
ยินดีกับว่าที่เจ้าสาวอย่างมายด์ ลภัสลัลด้วยนะคะเนี่ยหลังจากถูกคุณหวานใจคุกเข่าขอแต่งงาน แต่บอกเลยนะคะว่าออร่าแหวนเพชรที่นิ้วนางข้างซ้ายมันวิบวับจับตาเสียเหลือเกิน แต่ที่ทำให้ต้องร้องว้าวก็เห็นจะเป็น story ที่มาของแหวนหมั้นวงนี้นี่แหละค่ะ
เป็นแหวนที่แบบตกทอดแบบรุ่นสู่รุ่นของทางบ้านฝั่งคุณพ่อค่ะ ใช่ค่ะ ก็ตกทอดมาตั้งแต่อู้หม่อมงามจิตสมัยแบบกรมพระกำแพงอะไรแบบประวัติยาวนานมากค่ะ เราก็รู้สึกแบบขนลุกนิดนึงค่ะ แล้วก็รู้สึกเออดีใจ แล้วก็แบบเป็นเกียรติมากที่แบบเราได้แบบดูแลแหวนวงนี้ต่อจากคุณแม่เขา
โอ้โหแค่เห็นบรรยากาศเบื้องหลังของเหล่าศิลปินในวันถ่ายโปสเตอร์ Grammy RS Concert Hit หนึ่งร้อย Volume สอง ก็ตื่นเต้นแล้วล่ะค่ะ เพราะแฟนๆ จะได้เห็นศิลปินต่างค่ายต่างสังกัดที่ชื่นชอบขึ้นโชว์ร่วมกันบนเวที และบอกเลยนะคะว่าคอนเสิร์ตวันจริงเนี่ยมีเซอร์ไพรส์รออยู่อีกเพียบเลยล่ะค่ะ
คือดีใจมากที่ได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ได้ร้องคู่กับปานครั้งนี้มีปนัดดาเพิ่มเข้ามาด้วยนะเป็นสามแม่เลยนะคะ ไม่เคยรวมกันบนเวทีไหนมาก่อน
อยู่คนเดียวมันเหงา เท่าไร
ครั้งนี้มันรวมตัวตัวดีดๆในยุคก่อนไว้เยอะมากๆนะครับ
ซึ่งคราวนี้ก็จะมีศิลปินที่ไม่ซ้ำกับคราวที่แล้วนะคะ
อยู่คนเดียวมันเหงา เข้าใจ
เตรียมไปสนุกพร้อมกัน สิบเอ็ดถึงสิบสอง พฤษภาคมนี้ Impact Arena เมืองทองธานีนะคะ
วันบันเทิงจะพาไปพบกับความฟินของเรามัมหมีแบบช่ำๆเลยนะ กับกิจกรรมดีๆ ล่าสุดจาก Flex หนึ่งร้อยสี่จุดห้า ในกิจกรรมที่ชื่อว่า ที จี ไอ เอฟ Thanks God It's Fan Day วันแฟนแห่งชาติครับ เริ่มต้นปี สองพันยี่สิบสี่ ทั้งที Flex หนึ่งร้อยสี่จุดห้า หนึ่งธุรกิจในเครือของ เจ ที เค Holding ของคุณจี๊บเทพอาจ กวินอนันต์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและบริหารงานโดย บอสอ้อมพิยดา อัครเสรณี ที่จับมือกับพันธมิตรธุรกิจผู้นำด้านสื่อเสียงณจุดขาย เนรมิตอุทยานร้อยปีจุฬาให้เป็นสถานที่จัดกิจกรรมสุดฟิน ที จี ไอ เอฟ Thanks God It's Fan Day วันแฟนแห่งชาติครับ เพื่อให้แฟนคลับทุกคนได้ใกล้ชิดกับเมนคนโปรดอย่างคริสพีรวัตรนนทนนท์และบัส Because of You I Shine กับสถิติบัตร Early Fan ที่ขายหมดภายใน สาม นาที รวมไปถึงบัตรทั้งหมดเนี่ยนะครับโซเอาก่อนวันคอนเสิร์ตด้วย เรียกว่าเปิดประเดิมงานแรกของปีได้อย่างสวยงามจริง ๆ ครับ ปิดท้ายความฟินในวันนั้นครับ ด้วย Buzz Because of You I Shine ศิลปิน T-pop ที่ shine สุดๆ ในชั่วโมงนี้ มาเอาใจแฟน ๆ ด้วยเพลงน่ารักน่ารักถ้าเต้น cute ๆ ให้แฟน ๆ ได้ฟินกันที่นี่ที่แรกเลยครับ ส่วนกิจกรรมต่อไปจะพีคขนาดไหน ติดตามได้ทุกช่องทางของคลื่น Flex หนึ่งร้อยสี่จุดห้า นะครับ ส่วนวันนี้หมดเวลาของพัดโตแล้วครับ พรุ่งนี้เช้า แปดโมงเจอกันใหม่ในวันบันเทิงครับ สวัสดีครับ